สวัสดีครับ กลับมาพบกับลียองจืดกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมก็มีข่าวสารดีๆมาฝากอีกเช่นเคย หลังจากที่เปิดตัวไปได้สักระยะหนึ่ง ทาง Mitsubishi ก็ได้ทำการเปิดตัวชุดแต่งแท้ของ Mitsubishi XForce ลูกค้าทุกท่านสามารถนำรถไปตกแต่งที่โชว์รูม เพื่อให้รถสวยขึ้น แตกต่างและโดดเด่นกว่าที่เคย สำหรับผู้ที่ต้องการรับชมรีวิว xforce สามารถแตะที่ลิงก์ข้างบนนี้ได้นะครับ แตะแล้วจะมีคลิปดีๆหลายคลิป เช่น รีวิว Mitsubishi XForce หรือการติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อชาร์จรถ อี วี และอยากเทิร์นรถใหม่ ผ่อนยังไม่หมดก็เทิร์นได้เป็นต้นนะครับ หลังจากที่แตะลิงก์ไปแล้วจะมีลิสต์วิดีโอเรียงกันอยู่ข้างล่าง ชมคลิปนี้ให้จบก่อน แล้วก็ย้อนกลับมาเลือกชมคลิปที่ถูกใจภายหลังกันได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ